อะไรเฮ้ย เอาละครับมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราโดนระเบิดปรมาณูอะไร โดนระเบิดเป็นโกโก้คานตกลงมาจากด้านบนตรงไหนวะตรงอุ้ยมืดมาก เดี๋ยวนะ เราโดนตกลงมาแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ ตรงที่มีซากศพเยอะมาก ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนก่อน เราลงมาข้างล่างอะ แต่แต่นี่คือศพมีศพเยอะมากเฮ้ย เฮ้ย เสียงด้วยวะ มีเสียง เดี๋ยวเปิดประตู หลบก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเสียงอะไร ใคร กำลังเดินมา ใกล้ละมีเสียงโซ่อุ๊ย ชิบหายแล้ว ไอ้อ้วนมันตามมาเฉย มันตามมาจากข้างบน นี่ขนาดตกลงมามันยังตามมาได้อ่ะ แต่เราต้องหลบ มันไปยังวะ ออกไปดู เฮ้ยมันอยู่มันอยู่นอก ยังอยู่อีกเหรอ เมื่อไหร่จะไปก่อนไปละ <coughs> น่าจะไปแล้วนะครับเราเราดูเราแงนดู ไปยังอ่ะ แต่ทำไมเสียงมันยังอยู่เหมือนใกล้ๆเลยวะ เราย่อนะครับเราเรา มันอยู่ไหนวะ หุยไม่เจอแล้ว แบตจะหมดไม่นะ น่าจะไปแล้วนะครับ มันน่าจะเข้าไปในห้องเนี้ย งั้นเรา รีบไปที่อื่นก่อนที่มันจะเจอเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยว อันตรายยังวะ มันอยู่ไหนอะ เสียงมันเสียงใกล้มาก ไม่รู้กูหลบเตียงก่อน ไหนวะ อุ้ยชิบหายละ อ้วนอ้วนอ้วน เห็นปะวะ ไม่น่าจะเห็นอะ เฮ้ย เสียงอยู่ข้างหลัง ไปสักทีเถอะจะได้ออกไป มันเฝ้าติดมาก ไปแล้ว ตอนนี้แหละ รู้ละเราเราจะจู้ข้างหลังมันเว้ยเพราะว่า เราจะไม่ ไม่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 เห็นครับไม่เห็น มันไม่เห็นแน่นอน ใช่ครับถูกต้อง ทุกคนเคยเคยเล่นเกมนี่ไหมเกม หันหลัง พอหันหลังมามันจะไม่เจอเรานี่ไงไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เอ๊ะเอ๊ะ เย้ย ลูกเปิดประตู เฮ้ย จิบหายอ้วน ชิบหายลูกลูกก่อน ไปแล้ว ไปที่ประตูเย้ยไปมน ไปไหน ทางตันเออเอออ้วน อ้วนกลบ โอ้รอบสองยังเจอ ชิบหายแล้วกูตื่ อ้วน เราไม่เนียนเหรอวะเราจุกไม่เนียนเหรอ ผมว่าเราเนียนมากเลยนะเว้ย เราโคตรจะเนียนอ่ะประตูเปิดได้ไหมอันนี้เปิดไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คืออ้วนยังไม่มาเราควรจะรีบไปปะวะ อ้วนอ้วนมาแล้ว อ้วนเอ๋ย อ้วนอยู่ไหน ทำไมอ้วนต้องมาแบบเงียบๆอ้วน อ้วนจะเข้ามาไหมวะ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เจอหรอก อ้วนไปแล้วอ้วนไปทางซ้ายตอนนี้แหละเราต้องรีบขึ้นไปข้างบนก่อนที่อ้วนมันจะรู้ เราต้องรีบไปจุกดูไม่เจออ้วนอ้วนไม่เจอ ต้องค่อยๆไปนะครับ อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้ มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา ไอ้อ้วนมันยังไม่เห็นเราประตูนี่แหละ โอ้ชิบหายประตูล็อกไปทางไหนวะไปตรงนู้น อ้วนมันอยู่ล่าง อ้วนมัน อ้วนมันอยู่ล่าง เราต้องค่อยๆเดินมาละ ผมสัมผัสได้ วิมันอยู่ล่างจริง มันยังอยู่ ยังอยู่อีกเหรอ มันยังอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะชัดเลยไอ้ห้องเดิมดีกว่าไอ้ไอ้ห้องแรกปะวะห้องขังอ่ะ นี่ไงครับเราเรามาได้ถึงจุดจุดนี้ แล้วเราต้องไปทางนู้นไอ้อ้วนมันยังอยู่ข้างล่าง โอ้โหผมเซียนมากรอบแรกเราแค่เฟลเราแค่เรียนรู้จากจุดจุดผิดพลาด คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแค่นี้เราก็รอดแล้วครับเฮ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายมาเจอ ไปไปไป ชิบหายไปตาม เดี๋ยวไปไหน ไม่รู้ เฮ้ยรอดรอดรอดปะวะ แบตก็จะหมด อ้วนอย่าเพิ่งนะ ขอชาร์จแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยใครวะ ไอ้อ้วนมาแล้ว ชิบหายประตูล็อก อ้วนมา อ้วนมันอยู่ไหนอะมันอยู่นู่น อุ้ยอ้วนเปิดประตูปะวะเอาไม่ใช่อ้วนเหรอ เอาไม่ใช่อ้วนแต่เป็นใครไม่รู้ ใครไม่รู้ไม่ใช่อ้วน ที่นี่มีอ้วนหรือเปล่าอุ้ยอะไรอะ เหมือนเราเจออะไรสักอย่าง อุ้ย You look like you have this อะไรอะไม่รู้ รู้แค่ตอนนี้ไม่ไม่เจอไม่อุ้ยไม่เจออ้วน มีแต่ผู้ที่เป็นโดนทดลองนะครับแต่ไม่มีอ้วน ในนี้มีอะไรไหมไม่มีแบตเตอรี่ อุ้ยมัมมี่ เราต้องไปฝั่งนู้นน่ะฝั่งนี้ไม่มีอะไรละ อุ้ยใครวะไม่มี มีคนเป็นไรไม่รู้ตรงเนี้ย เราต้องไปที่ห้องสกิลเอ้ยใช่ห้องไหมเนี่ยนี่ห้องโชว์อะไรวะ ล็อก ชิบหายแล้วอ้วนมันอยู่ทางซ้าย ยังอยู่ปะวะ อ้วนเดี๋ยวนะใช่อ้วนไหมน่ะ ไม่ใช่อ้วนไม่อยู่ อ้วนเข้ามาไม่ได้เพราะมันอ้วนนี่แหละมึงไม่ลดน้ำมันไงไขไขมันเยอะ ใครสั่งให้อ้วน แค่ออกกำลังกายถ้าอ้วนออกกำลังกายอ้วนก็ตามมาได้ละ แล้วประเด็นคือมันล็อกทุกประตูไปไงวะเนี่ย แสดงว่าเราต้องไปฝั่งอันนี้คืออะไรอะประตูไหมไม่ใช่ แสดงว่าเราต้องไปฝั่งนี้แหละถูกต้องละเพราะว่าฝั่งนู้นประตูมันล็อก ฝั่งนี้มี มีหนูทดลองเยอะมากอะตรงนู้นล็อกฉันต้องการความช่วยเหลือละอะไรอะ พวกนี้โดนทดลองนะครับไม่รู้ว่า อายุเฟนมีเพื่อนหรือเปล่าอะไรเนี่ย มัมมี่อ่ะใครเขาจับเขาทำอย่างนั้นวะ ไม่ไม่ไม่ฟังไม่ฟัง Love of God พระเจ้าที่รักอะไรอะวะสักอย่างประตู ประตูก็ล็อก จะเสียงดังกันได้ไหมเสียงดังเดี๋ยวอ้วนตามมา ไม่ได้กลัวเลยเลยตอนนี้กูอ้วนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะ นี่ไง กระโดดเอ้ย โอ้โหโคตรเซียน ทางนี้ทางนี้ถูกไหมเราต้องไปข้างบน มีประตูล็อก ชิวกี้ใครคือชิวกี้ อุ้ยไอ โอ้ย กบอุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากเปิดช่วยไม่ได้ เราขอบคุณนายมากที่ช่วยเราแต่เราช่วยนายไม่ได้เราขอรอดก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาช่วยนายทีหลัง แต่ตอนนี้เราต้องไปจากที่นี่ คืออย่าบอกนะว่ากูต้องเดินอย่างเงี้ยอีกแล้ว เดินไปหวังว่าไอ้ข้างหลังมันจะไม่มันจะไม่จุกเรา อุ้ย เหมือนเขาจะยังมีจิตสำนึกของผู้ดีบ้างนะครับเขาไม่ทำมันนี่เรา ชิบหายแล้วแบตจะหมดขอชาร์จไปก่อนแล้วกัน อุ้ยฝั่งนี้ไปไม่ได้แล้วอ่ะต้องกระโดดปะวะ อุ้ย โอ้ย อย่างน้อยเขาก็ยังมีจิตสำนึกของผู้ดีบ้าง อะไรล่ะ พยาน คือด็อกเอ่อบาทหลวงต้องการให้เรามาเป็นพยานอะไรสักอย่างนะครับ กับสิ่งที่เขาทำกับคนพวกนี้ แล้วคือด็อกเตอร์วิกเน็ตอะไรสักอย่างเป็นวิแบตเตอรี่ ต้องการพอดี ด็อกเตอร์วิกเน็ตเป็นผู้บงการเรื่องทั้งหมดจากที่เราอ่านมาจาก part ที่แล้ว คือเราต้องหาด็อกเตอร์วินเน็ตหรือเปล่าวิกเน็ตอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ แต่ตอนนี้คือเราต้องไปไปจากที่นี่ก่อน อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะไม่ตี อุ้ย ไอ้สัตว์ไป ไม่ไม่อุ้ยจุกโอ้โหจุกเซียนเซียนเหลือเกินแม่นึกว่าจะดีนึกว่าจะช่วยกันที่ที่แท้ก็จะมีมืดมากเปิดไฟก่อน ไปต่อได้ เกือบแตกไม่ได้แหลกบอกเลยผมเซียนมาก ด็อกเตอร์ เราต้องไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน อุ๊ยเปิดประตูข้างหลัง เดี๋ยวนะ เปิดไปข้างหน้า เราอยู่ที่ชั้นดี save ไม่นะ โหลด โหลดผีมี save ละ เริ่มไม่ไว้ใจ ข้างล่างไปได้ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีเฮ้ยมีแบตเตอรี่ ขอ เกือบพลาดแบตเตอรี่ หุ้ยแต่จากเล่นมานี่แบตเตอรี่หมดไวมากเลยว่ะ ลงมาห้องข้างล่างอุ๊ย frame rate ตก เอาแล้วไง ขวาร้ายซ้ายดี นั่นใคร ใครส่องแสงสว่างไม่รู้ไปขวาแล้วกันไปตามรอยเลือด เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ Walrider เหรอ อะไรคือ Walrider คล้ายๆมาร์ไรเดอร์ป่าวะ โอ้ เดี๋ยวนะมีตู้เช็คก่อนว่าตู้เปิดได้โอเค ตู้เปิดได้แสดงว่ามีต้องมีอะไรสักอย่างให้ jump scare และคือ มันเหมาะที่จะหนีมากที่นี่ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับ หวังว่าจะจะไม่มีอะไร ข้างล่างคืออะไรข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้เราเช็คดูก่อน นี่เหมือนเหมือนเป็นห้องน้ำปะวะ เป็นคล้ายๆที่อาบน้ำอ่ะ ของเหล่านักโทษอะไรพวกเนี้ย ในนี้คือไม่มีอะไร หมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีละวิใครอยู่บน ไม่ใช่ ใช่ที่นี่เป็นห้องห้องอาบน้ำวิแบตเตอรี่ ฟ้าผ่าฟ้าร้อง เราต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อออกไปจากที่นี่ ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า เสียงเพลง เสียงเพลงขึ้นมาก กูเริ่มไม่ชักจะแน่ใจว่าจะมีอะไร อะไรคือชักไม่แน่ใจว่าจะมีอะไร คุณผู้ชมครับ เรา เรามาช่วยๆกันเพื่อผ่านจากที่นี่กันเถอะครับ อยู่กันจนจบด้วยนะ อุ้ยโหลดผีอีกแล้ว นี่ อุ้ย New object find a way out ออกไปจากที่นี่เหรอ ที่ออก ไปไหน ไปทางนี้ ไปที่ที่มีไฟ เราจะไม่ไปที่ที่ไม่มีไฟนะครับ เราจะไปที่ที่สว่าง เราอยู่ในท่อระบายน้ำที่ไหนสักที่ ทางนี้เป็นทางตัน ข้างบนเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ข้างบนมีไฟ ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟ ไฟจาก ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟจากข้างในหรือว่าเป็นไฟจากพระอาทิตย์ แต่ตอนนี้คือ มันจะมีการ jump scare ปะเนี่ย อุ้ย เอ๊ะ เอเลี่ยน ใครกันนะ คนปะวะ ทำไมมันเหมือนห่อได้ไงไม่รู้ แล้วมันห่อไปไหน มันห่อไปฝั่งนี้ ซึ่งเราจะตามไปเพื่ออะไร กูจะตามไปเพื่ออะไรก่อน ฮะ เราจะตามมันไปเพื่ออะไร รู้รู้มันมาไม่เป็นมิตร แล้วคือโหลด save วิ่ง อุ้ย ท่อระบายน้ำข้างล่างไปได้ไหมวะ ไม่ไปแล้วกัน เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน ทางนี้มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วน เดี๋ยว อ้วนจริงปะ ชิบหายไอ้อ้วน ชิบหายไอ้อ้วน เราไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยกูมาไหมเนี่ย ไปไปไป อ้วนอ้วนอ้วน อุ้ย เจอปะวะ เดี๋ยวมึงจะไอ้อ้วนไปแล้ว คืออะไรอ่ะ อ้วนโผล่มาจากไหนวะ ชิบหายกูไม่ไปแล้วกันนะ ไปที่อื่นแล้ว แค่เจออ้วนก็ไม่กล้าจะไป อันนี้คืออะไร มีแฟ้ม เช็คแฟ้ม เช็คก่อน อะไรวะเนี่ย The Ghost เหรอ เรื่องผีเหรอ เอ่อ พระเจ้ามีจริง เรื่องผี อ่า ที่เชื่อมายาวนานเกี่ยวกับวิญญาณ แล้วก็การทำสมาธิ อะไรวะ อ๋อ คือท่อระบายน้ำอาจจะมีทางออกนะครับ แล้วตอนนี้คือเสียงเพลงยังดังอยู่ เฮ้ยอย่าบอกแล้วว่าเราต้องกลับไปตรงไอ้อ้วนเมื่อกี้ ชัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมาทิ้งอะไรไปวะ ทิ้งขยะไว้ เนี่ยไอ้อ้วนยังอยู่อ่ะ เราต้องกลับไปนะเนี่ย ดู ดูจากนี่ละ เราต้องกลับไปเอาอะไรสักอย่างอ่ะ ในนั้นอ่ะ แม่งเอ้ย ไม่อยากจะมาเลยอ่ะ อันตรายจัดจัด เดี๋ยวเราขอดูอันนี้ก่อนได้ไหม เราหลบก่อน วิน้ำขึ้นปะ เมื่อกี้ไม่มีน้ำขึ้นปะ เราเวอร์ ไม่รู้อ่ะ แต่ แต่เราต้องไปไหนวะ ทางนู้นเหรอ ชิบหายอ้วนไปไหนแล้ววะ ขอดูนี่ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่จุด จุดนี้เหรอ เส้นสีเหลืองนี่ปะ ทางออก แล้วเราต้อง วิ อ้วนอ้วนอ้วน อย่าพึ่ง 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 เออ ไม่ได้แหลก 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 รู้ละ รู้ละ เราควรจะจูอ้วนยังไง เรารู้ละ มันมีถังเว้ย ผมว่าเราต้อง เราต้องจุกตามถังเว้ย มันไม่เห็นเราแน่นอน ถ้าเรา ถ้าเราไม่ทำให้มันเจอ ผมว่าไอ้ของแบบเนี้ย มันไม่น่าจะยากเกินไปหรอกครับ เราแค่หลบตามถัง เพราะว่าเรา เราเซียนมาก ไอ้เรื่องการหลบแบบเนี้ย มันไม่มีทางที่จะเจอเราได้ เราแค่มีสติ แต่ตอนนี้คือมันอยู่ไหนวะ ตอนนี้คือมันอยู่ไหน มันอยู่ ไหนวะ ไม่เจออะ มันหายไปไหนแล้ว มันไปฝั่งซ้าย อุ้ย ฝั่งขวามี งั้นเราไปฝั่งขวาก่อน เราไปฝั่งขวาก่อน ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับคุณอ้วน ไปก่อนนะครับ มันต้องเจอกันอีก ไปก่อนนะครับ ไปไหนไม่รู้ อะไรอะ บาวาวน้ำ เดี๋ยวนะ ใน ในนี้มีอะไรไหม อุ้ย แบตเตอรี่ นี่แหละที่ต้องการ เราต้องเปิดอ่ะ อุ้ย มีตู้ให้หลบ เปิดวาล์วน้ำ อื้อ สนิมกิน โอเค เปิดแก๊สใช่ไหม เราเปิดแก๊สออก เพื่อเป็น เพื่อให้มันมองไม่เห็น หรือให้กูมองไม่เห็นวะเนี่ย เราเปิดอะไรไม่รู้อ่ะ เปิดวาล์วน้ำอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อ้วนมาอ้วนมาอ้วนมา ไปไหน หลบ อ้วนมาอ้วนมาไอ้อ้วนมา หวังว่าอ้วนจะไม่ เดี๋ยวนั้นเราเข้าประตูไหนเนี่ยแต่ประตูหนึ่งนี่น่าจะโดนเปิดที่ประตูหนึ่งอะ ชิบหายแล้วกูเข้าประตูไหนวะกูลืม อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนมาเช็ค ไม่ ไม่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 เดี๋ยวไอ้เอ้ยกูว่าแล้ว ประตูหนึ่งจริงด้วย มืดอ้วนไปแล้ว What the fuck จุกโอ้โหสเต็ปรันเวย์จุกนี่กับสเต็ปรันเวย์ไปไหนวะไปนี่ เดี๋ยวนี่มาทางตันไปทางนี้ What? ประตูแรกคือเกมนี้คือไม่รอดเลยดีกว่า วันหลังกูจะจำไว้ว่ากูควรจะเข้าประตูสอง แหม่ไอ้อ้วน เดี๋ยวนั้นที่เรากลับมาทางเดิมปะเนี่ยทางที่เรามารอบแรกปะวะ จำไม่ได้วะ เฮ้ยตรงนี้ยังไม่เคยมา ใช่ แล้วคือเราเปิดอะไรไปวะเมื่อกี้ ทางนู้นเหรอ อุ้ยเสียงอะไร ใช่เรามาจากฝั่งนู้น อุ้ยห้องเดิมดีกว่า แต่นะไอ้อ้วนอยู่ไหมอุ้ยอ้วนมา ชิบหายแล้วอ้วนมา ไปไหนไปนี่ ไปนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ คือเกม Outlast เนี่ยมันต้องหลบประตูสองอย่างเดียวเลยเหรอวะฮะ คือประตูแรกนี่กะจะไม่ให้หลบเลยใช่ไหม ตรงนี้เปิดได้ นี่ไงเปิด โอเค สวย เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ก่อน อ้วนน่าจะมาแล้วแต่ไม่มีอันนี้หลบชิบหายละไงต่อวะ เราต้องไปไปที่จุดจุดนั้นแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวไปไปสิ เราต้องกลับไปที่นั้นปะวะหรือว่าประตูตรงนั้นเปิด ประตูตรงที่อ้วนมันเฝ้า ถ้าให้เดานะประตูตรงที่อ้วนเฝ้าน่าจะเปิด หุ้ย ใครมาวะ หุ้ยไอ้อ้วน อ้วนจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงไกล ไปหรือยัง เอ๋ ไม่เจอแล้วแสดงว่าไปแล้วงั้นไปแล้วนะ โอ้ย ไปไหนต่ออ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะไปตรงนู้นยังไงอ่ะไปประตูนู้นปะวะ แต่เราเปิด เปิดวาล์วน้ำแล้วอ่ะ เปิดวาล์วน้ำแล้วไงต่ออ่ะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้อยู่ดีว่ะ เราต้องไปฝั่งนี้อ่ะ เราต้องไปในนี้อ่ะ ไปยังไงวะ อันนี้ประตู เออ มันตันอ่ะ ตรงนู้นปะวะ ไม่รู้ว่ะ ตอนนี้คือไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าเราต้องไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ประเด็นคือจะไปยังไงก่อน เราเปิดวาล์วน้ำทั้งสองอันแต่นะแบตเตอรี่ หรือว่าตรงนี้ไม่มี ไม่รู้ว่า แต่ตอนนี้คืออ้วนไปไหนแล้ว อ้วนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่เคยมา ใช่ ตรงนี้เรายังไม่เคยมา เฮ้ย เราเคยมาแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนั้นมาทางเดิมนี่หว่าเฮ้ย อ้วน อ้วนมันอยู่ อ้วนมันอยู่ตรงนี้ อ้วนไปไกลๆเลยนะ อุ้ยมันยังอยู่อ่ะ ชิบหายละ ไม่เนาะ ไปแล้ว คือประเด็นในเนี้ยมันมันไม่มีทางไปต่อแล้วอ่ะ เราเราต้องไปฝั่งนู้นอ่ะ แต่อ้วนมันมันเฝ้าประตูอยู่อย่างเงี้ยเราไปไม่ได้ ไงต่อวะอุ้ยไปแล้วอ้วน อุ้ย อ้วนหันกลับมา อุ้ยโทษครับ ไปแล้วนะครับอ้วนไปแล้วโอเค ไปเลยไปเลยอ้วนไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้ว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  โอ้นี่ไงเราแค่ ปล่อยให้วาล์วน้ำมันลงนี่เองมาแน่นึกว่าอะไร ถ้าเรารู้อย่างนี้เรามานานแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาข้างล่างมีอะไรบ้างวะข้างล่างมืดมากอะ แต่ถือว่าเราเซียนมากเลยนะครับเราหลบไอ้อ้วนมาได้ นึกว่ามันจะมันจะแน่มากที่แท้ก็อ้วนก็น่ารัก อุ๊ย จาก part ที่แล้วอ้วนไม่น่ารักแต่ part นี้อ้วนน่ารักมากครับ ขอชื่นชมในตัวอ้วน อุ๊ยใครตายตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหถ้าตายแบบ นอนอาลาบอุ๊ยเสียงใคร อันนี้มีค้างคาววะเนี่ยอย่าเผลอไปกินค้างคาวนะ เดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อน ใครเขาโดน ไปเอาไว้ข้างบนวะนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะในเนี้ย ไม่งั้นมันคงไม่มีศพเยอะขนาดเนี้ยแล้วคือศพตายเกลื่อนมาก ทั้งข้างบนแล้วก็ จะทำให้ตกใจละสิ โทษทีช่วงนี้ไม่ตกใจ ช่วงนี้ ช่วงนี้จิตแข็ง อุ้ยใคร ฮัลโหล คุณไม่แอบดูไหมเนี่ย ใครไม่แอบดูเราวะ โก เขาพูดอะไรอ่ะ เรียบร้อย เรากลับมาอยู่ในจุดจุดเดิม อุ้ย ใครเป็นไร ใครเป็นอะไร นาย เราลงไปช่วย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพลงเดิม เพลงเดิมเลย ชิบหายประตู เดี๋ยว บาทหลวงมา ปิดยังไงวะ
Go insane. You still know it's real.
ปิดไม่เป็น
The doctor's dead.
ด็อกเตอร์ตายแล้ว นายรู้ไหม ด็อกเตอร์วนิก
Before he even...
เขาตายก่อนที่เริ่มทำงานที่นี่ซะอีก เอ้า
What kind of experiment does a dead doctor
ด็อก เตอร์ เดี๋ยวนะ ถ้าด็อกเตอร์เขาตายแล้ว แล้วคนเมื่อกี้คือใครอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ คือด็อกเตอร์ คือเขาบอกว่า เอ่อ ประมาณว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์วิกนิกอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเสียไปนานแล้วนะครับ แล้วเหมือนบาทหลวงเขาอ้างอะไรสักอย่างออกมา เหมือนอ้างชื่อของด็อกเตอร์วินเนตอะไรสักอย่างเขาเสียไปนานแล้ว แล้วคือ แล้วคุณด็อกเตอร์เมื่อกี้ แล้วคนที่มาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นบาทหลวง แล้วด็อกเตอร์ตายไปแล้ว แล้ว แล้วใครอะ แล้วใครคือคนเอา ชิบหายแล้ว มีซ้ายกับขวา แล้วคือน้ำเป็นรอยเลือด อะไรอะ